เปเป้ละลายพันธุ์สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม แล้วก็วันนี้พากันมาอยู่ในสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายทำรีวิวน้ำหอมของเปเป้ละลายพันธุ์นะ และก็วันนี้เนี่ยถือโอกาสที่จะมาพูดถึงน้ำหอมที่อยู่ในกระแสของปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับเปเป้ละลายพันธุ์นะครับ อันนี้ขอออกตัวก่อนว่าสำหรับเปเป้ แต่ว่าส่วนส่วนตัวแล้วผมเองก็มองว่าน้ำหอมทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะนำมารีวิวให้กับทุกคนได้ชมกันเนี่ยในวันนี้ เป็นน้ำหอมที่มันอยู่ในกระแส อย่างที่ผมรู้สึกจริงๆ เพราะว่าหลังจากที่ได้อยู่ในได้คลุกคลีกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอมเนี่ยก็จะมีกลุ่มคน ที่แบบว่า ทักทายกันเข้ามาทางช่องช่องทางแชททางพวกแบบ Facebook หรือว่าทาง ไลน์ เองก็ตามที่ผมได้ให้ ไอ ดี เอาไว้เนี่ยก็มักจะมีคนแอดเข้ามาคุยกันหลังไมค์เนาะว่าสนใจน้ำหอมตัวนู้นตัวนี้ที่ผมได้นำมารีวิวแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมัน มันเป็นกระแสตอบรับที่โอเคแล้วก็รู้สึกแบบ มีคนเข้ามาถามถึงน้ำหอมเหล่านี้ที่ผมจะนำมารีวิวให้ชมกันเนี่ยบ่อยๆแล้วก็มาถามถึงแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างครับพี่เป้แล้วก็หรือว่ามันเป็นยังไงบ้างอยากรู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงอยากรู้ว่าต้องหาซื้อที่ไหนแล้วก็อย่างบางคนในแง่ที่แบบเขาใช้อยู่แล้วเขาก็มาแชร์กับเราให้ฟังกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าเออกลิ่นมันมันดีอย่างนี้จริงๆด้วยอะไรเงี้ย เอ่อกลิ่นมันเป็นอย่างนั้นกลิ่นมันเป็นอย่างนี้คือแบบเราก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนำน้ำหอมเจ็ดตัวที่ผมถือว่ามันเป็นกระแสที่ดีและร้อนแรงมากๆสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยปีเนี้ยเออแล้วก็นำมารีวิวให้กับทุกคนได้ชมกันผมจะไม่ได้เป็นการนำมาจัดอันดับเนาะแต่ถือว่าน้ำหอมทั้งเจ็ดตัวเนี้ย มันอยู่ในกระแสที่ เป็นมาต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องจัดอันดับให้กับเขาก็คือถือว่ามันเป็นกระแสมาของมันเองตามขั้นตอนเนาะอ่ะผมก็ขอเริ่มที่ตัวตัวที่เจ็ดก่อนเลยละกันตัวที่เจ็ดผมขอยกให้กับ อ่า Club de Nuit Intense for Men ตัวนี้ครับ ของ armaf เนาะ ก็ ถ้าใครหลายคนที่ได้เห็นแพ็กเกจของเขาเนี่ย ก็จะดู มองเห็นได้ถึงความดุดันของแพ็กเกจเขาเนาะซึ่งเป็นสีดำเข้มเนาะน้ำหอมแนวสาย dark แน่นอนแต่กลิ่นแอบมีความ fresh แต่มันค่อนข้างที่จะฟุ้งกระจายสักหน่อย Club de Nuit Intense for Men ตัวนี้ของ armaf เนี่ยมีการถูกเชื่อมโยงไปถึงกลิ่นของ niche brand ชื่อดังหรือเป็น King of Fragrance เลยทีเดียวของ Creed Aventus ซึ่งกลิ่นมีการเคาะออกมาที่แบบว่า จะจะเรียกว่าเป็นการโคลนนิ่งก็ไม่เชิงแต่จริงๆแล้วคือกลิ่นก็มีความแตกต่างกันอยู่หรือคนอาจจะมองว่าก็แค่ armaf อาจจะยังไปไม่ถึงชั้น niche brand หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะพูดหรือจะเปรียบเปยต่างๆนานาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะรู้สึกถึงแต่ผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะ ส่วนตัวคือไม่ค่อยได้มีประสบการณ์ในการใช้ Creed Aventus เท่าไหร่ อาจจะเคยดมจากตัวหลอด vial บ้าง แต่มันมีหลาย batch code เหลือเกิน แล้วก็กลิ่นมันแตกต่างไปตามสูตรด้วยนะสำหรับ Creed Aventus เพราะฉะนั้นมันก็จะฟันธงยากครับว่า armaf Club de Nuit Intense for Men ตัวเนี้ยมันไปคล้ายไปไปคล้ายคลึงกับตัวสูตรไหนของ Creed Aventus แต่เอาเป็นว่าในกลิ่นของที่มันเป็นลักษณะของอ่ากลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นสับปะรดหรอ แล้วก็กลิ่นที่มันคลุกเคล้าไปกับ กลิ่นของอ่าแนวแบบ smoky อะครับกลิ่นควันๆอะไรเงี้ยคือมันทำให้ให้ถูกเชื่อมโยงถึงกัน มันจึงเป็นน้ำหอมที่ตกอยู่ในกระแสไปอย่างง่ายดายตั้งแต่ปีที่แล้วแหละเอาจริงๆแล้ว แล้วก็มันต่อเนื่องจนมาถึงเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ และ มันก็ ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในกระแสจริงๆ มันทำให้คนเนี่ยอยากรู้อยากเห็นว่ากลิ่นมันมีความคล้ายกับ niche brand ชื่อดัง ได้อย่างไร และกลิ่นมันเป็นในแทในแนวทางอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่าเงี้ยก็มีคนอยากที่จะแบบอยากรู้อยากเห็นและอยากลองอ่ะผ่านไปสำหรับตัวแรกนะครับ มาดูตัวต่อมาครับ ตัวต่อมานี่เป็นของ Dior Sauvage <laughs> นะตัวนี้นี่คือถ้าเกิดใครๆที่เข้ามาดูรีวิวตัวนี้ของผมเนี่ยแล้วมาเห็นอันอ่าตัวนี้ก็อาจจะร้อง ยี้พี่เป้เอาอีกแล้วอะไรเงี้ยพูดถึง Dior Sauvage อีกแล้ว คือแบบเหมือนกับมาแบบปั่นกระแสอะไรให้กับ Dior Sauvage มากมายนะ จริงๆแล้วคือนี่ไม่ใช่การปั่นกระแส แต่เอาเป็นว่าผมรู้สึกจริงๆว่าหลังจากที่เขาถูกวางขายในบ้านเรา หรือเอาตั้งแต่ที่เขาถูกอ่า เรียกครับเป็นการวางขายทั่วโลกเนี่ยกระแสของ Dior Sauvage มาค่อนข้างที่จะแบบ แรงมาก นะ แรกๆอาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยในเรื่องของความรู้สึกของไม่รู้ผมรู้สึกว่า Christian Dior เวลาออกมาเนี่ยน้ำหอมตัวไหนออกมา มักจะมีคนเฝ้ามองแล้วก็เหมือนจะมีคนบางกลุ่มไป bias เขาไว้ซะก่อน การ bias หรือการแล้วก็แต่เหมือนการแบบไม่เปิดโอกาสให้กับเขาซะก่อนเนาะก็ไปเหมือนกับติดลบให้กับเขาซะแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่ผม ทำรีวิวน้ำหอมมาเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมพูดคุยกับคนต่างๆที่เขาทักทายเข้ามาตาม ในตามแชท Facebook หรือว่าแชทของ ไลน์ เองก็แล้วแต่เนี่ยพอเขาได้ไปสัมผัสกับ Dior Sauvage แล้วเนี่ยคือบอกเลยว่า Dior Sauvage เนี่ยเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในใจใครหลายๆคนไม่แม้กระทั่งผู้ชายผู้หญิงหลายๆคนก็ชอบ ถึงแม้ว่าทุกๆวันนี้บางคนจะบอกว่า น้ำหอมตัวนี้คือมันหอมนะแต่พออยู่บนผิวเขาแล้วไม่โอเคแต่คนเหล่านั้นก็มีมันเก็บไว้เพราะว่ากลิ่นมันหอมแต่ทีเนี้ยคือมันอยู่ที่ผิวเราเนี่ยแหละว่าเมื่อสัมผัสกับ Dior Sauvage แล้วเนี่ยมันไปรอดหรือไม่รอดนะก็ต้องยอมรับว่า Dior Sauvage เนี่ยอยู่ในกระแสที่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆเหมือนกันในบ้านเราไม่แพ้เมืองนอกเลยทีเดียวอย่างผมเองก็ตามเนี่ยผมเป็นคนรักแบรนด์ของ Christian Dior นะ แต่ครั้งแรกที่ผมไปดมเขาไปดมกลิ่นของเขาที่เคาน์เตอร์เนี่ยผมรู้สึกแบบผงะเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันฉุนเกินไปแต่พอกลับมาที่บ้านแล้วพอมาดมที่ผิวตัวเองเนี่ยคือกลิ่นมันหอมมันหอมแล้วกลิ่นมันแบบละมุนนวลๆคือมันมัน fresh แบบแห้งๆอย่างที่ผมรู้สึกเลยแล้วก็ เฮ้ยโอเค ต้อง กลับรถไปซื้อแล้วก็มาเป็นเจ้าของมันจนได้สำหรับอ่า Dior Sauvage ตัวนี้ราคาบนห้างขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกราคาของอ่า Club de Nuit Intense ตัวนี้เนี่ยบนห้างอาจจะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดหาซื้อตามเพจเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้ครับ ลองหาดูนะ ต่อเนื่องมากับตัว ตัวต่อตัวต่อมาเนาะ ตัวต่อมา ผมจะพูดถึงตัวนี้ละกัน Versace Pour Homme Dylan Blue ครับ อืม ขวดแบบนี้แหละ <laughs> เนาะลักษณะสีน้ำเงินเข้มๆ ตัวนี้ Versace Dylan Blue ตัวเนี้ย ออกมาไล่ๆกับ Dior Sauvage เลย ตามหลัง Dior Sauvage มาได้ไม่นานมากนัก แล้วก็ เป็นกระแสทันทีเหมือนกัน ก็คือแบบกลิ่นมีความคล้ายคลึงกันด้วยหลายๆคนที่เขารู้สึกกันเนาะแต่ส่วนผมก็มันอาจจะคล้ายกันในเรื่องของกลิ่น ที่เป็นแบบแนวแบบ ambroxan กับ patchouli นะสำหรับ อ่า Dior Sauvage และ Dylan Blue คือกลิ่นมันจะให้ความรู้สึกแบบ fresh แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าหวานกว่า หวานกว่า Sauvage แล้วก็ Dylan Blue เนี่ยรู้สึกแบบ มีความเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะหวานหวานเซ็กซี่เซ็กซี่และมีความแบบสาบๆของกลิ่นที่แบบมันมีเสน่ห์มากๆเนาะ ตัว Sauvage จะ fresh แบบแห้งๆ แต่ตัวนี้จะ fresh ติดหวานและ ผมว่ามันโอเคนะ และก็อยู่ในกระแสเหมือนกันตอนนี้เนี่ยก็เข้าใจว่ามีหลายๆคนก็คือแบบ อยากที่จะแบบเป็นเจ้าของเขาพอสมควรหาซื้อง่ายสำหรับ Versace Dylan Blue ตัวนี้บนห้างผมได้มาตัวนี้เป็นเซตเนาะ ถ้าเป็นแบบกล่องเดี่ยวขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ประมาณ สามพันหกร้อย หรือ สามพันเก้าร้อย ผมจำไม่ได้ประมาณนี้ครับ rate อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย ลองไปหาดูบนห้างสรรพสินค้าครับ หรือตามเพจก็มีเหมือนกันลองหาดูดีๆ หาของดีๆนะ หาให้เป็นแล้วก็ดูดีๆ กลัวว่ามันจะเป็นของปลอมอะไรเงี้ยครับ อ่ะ มาดูตัวต่อมาเลยแล้วกัน ตัวต่อมาหรือตัวต่อไป <laughs> อ่ะตัวต่อไปก็ได้ ตัวต่อไปจะพูดถึงตัว azzaro wanted ครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้แน่นอนครับเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีขายบนเคาน์เตอร์แบรนด์บนห้างสรรพสินค้าในบ้านเราเนาะอาจจะต้องฝากเพื่อนซื้อหรือดูตามเพจต่างๆ azzaro wanted ตัวนี้ออกมาเมื่อปีที่แล้วเนาะปี สองพันสิบหก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกระแสที่ค่อนข้างที่จะฮอตฮิตเหมือนกัน แล้วก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตามเพจต่างๆในบ้านเราเนี่ยหรือกลุ่มขายน้ำหอมเนี่ย ตัดมาขายเอามาปล่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ มักจะเป็นไอเทมแรกๆที่เป็นที่หมายปองของผู้เล่นน้ำหอมแล้วก็กลุ่มคนใช้น้ำหอม เพราะแพ็กเกจที่มันดูเท่ครับเหมือนกับเป็นลัง ลังกระสุนเนี่ยครับ มันสื่อให้เห็นว่าน้ำหอมขวดนี้มันพร้อมจะยิงความหอมออกไปหาผู้คนรอบข้างแบบ แบบว่า แบบ เรียกว่าไงดีแบบไม่หวังผลเลย คือมันกระจายตัวแบบทิศทางมากๆสำหรับกลิ่นคือแบบมันไปแบบ surround เลย แล้วก็คือกลิ่นแบบกระจายฟุ้งดีมาก กลิ่นแบบอย่างที่ผมเคยรีวิวไปคือกลิ่นมันจะมีลักษณะของความ fresh มีความหอมหวานแต่ไม่เลี่ยนนะครับ เป็นกลิ่นแอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียว <laughs> นะ ที่มัน fresh แล้วก็มีกลิ่นส้มๆหวานๆแบบมัน มันโอเคเลยอ่ะ คือกลิ่นแบบมีกลิ่นของ ginger ที่แบบ มันให้ความรู้สึกแบบทั้งหวานทั้งซ่า แล้วก็ มันแบบมัน fresh fresh แบบสดชื่นมากๆครับ แล้วก็ไม่เลี่ยนอย่างที่ผมบอกไป ตัวเนี้ย มันอยู่ในกระแสแน่ๆ เท่าที่ผมเห็นมานี่คือแบบว่า เวลามีใครเอามาปล่อย หรือว่ามีใครนำพามันมาเนี่ยคือมันมักจะเป็น item แรกๆจริงๆที่แบบว่าหมดไปในไม่ช้า คือแบบ นะ ก็ขอยกให้กับเขาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นน้ำหอมที่อยู่ในกระแสของปี สองพันสิบเจ็ด นี้เนาะ จริงๆเขาก็ มีชื่อเสียงของเขามาตั้งแต่ตอนที่เขาออกมาแรกๆแล้วล่ะ เพียงแต่เขายังสามารถที่จะต่อยอดชื่อเสียงของเขาแล้วก็ความน่าใช้ของเขาต่อมาต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ อ่า ก็ผ่านไปอีกตัวสำหรับ azzaro Wanted กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะ พยายามที่จะให้ดูแพ็กเกจของเขาแบบ ชัดๆนะครับ เพราะว่ามันเท่จริงๆ แล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆ ตัวต่อไปเราจะมาดูตัว ตัวไหนดี เอาตัวนี้ละกันครับ เป็นตัวแทนแห่งความหอมหรูแล้วก็สดชื่นมากๆ สำหรับเจ้า Prada L'Homme ตัวนี้ครับ ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆ ทั้งต่างประเทศและในประเทศเรา ตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมลืมบอกราคาของ Wanted เนาะ Wanted นี้ผมได้มาจากอเมริกาครับ เพื่อน อ่า เขาเรียกอะไรครับ แฟนของน้องที่ผมรู้จักกันเขาหิ้วมาให้ ตัวนี้ สองพัน กว่าบาท ราคา ถ้าราคาเต็มๆก็น่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทประมาณนี้ครับ แต่บ้านเราหาซื้อไม่ได้นะ ต้องฝากเขาซื้อเอา ตามเพจผมเห็นมีตั้งแต่พันปลายๆนะ ลองไปหาดู อืม มาพูดต่อกันที่ Prada L'Homme ดีกว่า Prada L'Homme ตัวนี้ออกมา ปี มันเป็นการ announce สำหรับปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกัน ผมคิดว่างั้นนะ แต่ว่า มันผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนาะ น่าจะผลิตล่วง ผลิตล่วงหน้า แล้วก็ พร้อมที่จะปล่อยวางของ <laughs> ในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็กระแสตอบรับดีมาก กลิ่นของดอกไอริส และกลิ่นของ แนวแบบ powdery ครับ แนวแป้งๆ ตามสไตล์ของ Prada ครับ คือเอามา mix รวมกับกลิ่นของดอกไอริส แล้วมันให้ความรู้สึกแบบหรูๆ กลิ่นของแป้งๆ แบบสะอาดสะอาดสดชื่นสดชื่น เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วรู้สึกแบบวันนั้นเราดูแบบ ดูสะอาด ดูแบบเป็น เป็นผู้ชายที่แบบ น่าสนใจครับ ดูแบบหล่อทุกกระเบียดนิ้ว แล้วก็แบบดูสะอาดสะอาดเงี้ยครับ มีความ fresh อยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ติดหรูสักหน่อยสำหรับ Prada L'Homme Prada L'Homme ตัวเนี้ย ราคาบนห้างอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทในขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งร้อย มิลนะ แต่ถ้าตามเพจก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ปลายๆนะ หรืออาจจะ สองพัน กลางๆ หาดูดีๆเนาะ อาจจะได้ในราคาที่โอเคหน่อย แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่กระแสฮอตฮิต fever มากๆ ตอนนี้เนี่ยตามเพจต่างๆเนี่ยคือหาของน่าจะยากแล้วนะ อาจจะต้องไปเดินไปซื้อตามห้างเนาะในราคาที่แพงสักหน่อยก็ สี่พันสองร้อย บาท แต่จริงๆก็คือคุ้มค่านะ แพ็กเกจต่างๆ คือแบบทำออกมาได้ดีมากครับสำหรับ Prada l'Homme มันดูหรูหราสมแบรนด์ของเขาจริงๆ แล้วก็สมราคามากๆนะ อืม สมควรที่จะมีไว้ครับใช้สลับกัน คือมีกลิ่นที่อาจจะเราอาจจะมีกลิ่นที่แบบ fresh fresh ใช้แบบง่ายๆไปแล้ว เราอาจจะหาน้ำหอมที่มีกลิ่นที่แบบ fresh fresh แต่ติดหรูสักหน่อยเพื่อมาเพิ่มบุคลิกของเรา เสริมบุคลิกของเราให้ดูดีและมีอะไรนะ ตัวต่อไปผมขอพูดถึงเจ้าตัวนี้เลยครับ ก้อนหินก้อนนี้แน่นอนว่าไม่มีใครปฏิเสธในความร้อนแรงของปี สองพันสิบเจ็ด นี้ นั่นก็คือเจ้า aqva amara นั่นเองจาก bvlgari ครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาออกมาตั้งแต่ออกวางขายเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว ไล่ๆกับพวก Dior Sauvage และก็ Versace Dylan Blue เลย แต่ว่าเหมือนบ้านเราเนี่ยกระแสไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คืออาจจะเพราะว่ากระแสของ Dior Sauvage ตอนนั้นมาแบบร้อนแรงมาก มันก็เลยเหมือนกับยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะขณะนั้น หรืออาจจะเป็นที่นิยมไปแล้วในในคนบางกลุ่ม แต่ก็อาจจะยังไม่ถูกพูดถึงกันในวงกว้างเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นไอเทมอีกไอเทมหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนบอกว่าทำไมมาฮอตฮิตเอาตอนที่มันมันมีกระแสของการ discontinue หรือว่ามีการถูกลิฟของเก็บเพื่อที่จะไม่ได้วางขายอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ คืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง Bulgari เนี่ยมีการ discontinue สำหรับเจ้าอ่า aqva amara แล้วจริงๆแล้วหรือยัง จริงๆคืออาจจะ announce ไปแล้วที่ต่างประเทศแต่บ้านเราเนี่ยบนห้างยังมีวางขายอยู่เนาะลองไปหาดูได้ครับ ราคาของเขาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาท ในขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งร้อย มิลนะ ตามเพจต่างๆเนี่ยเจอตั้งแต่ หนึ่งพัน กลางๆ ไปจนถึง หนึ่งพัน ปลายๆ ถึง สองพัน ต้นๆ ในช่วงเวลานี้ เพราะว่ามันหาซื้อยากเนาะ เพราะว่าของขาดครับ ถ้าเกิดว่าเราจะมองหากันตามเพจต่างๆ ตอนนี้ของขาดนะ แต่ถ้าไปดูบนห้างครับ บนห้างยังมีอยู่ ลองไปหาดูครับ สำหรับ aqva amara ตัวนี้ส้มจี๊ด และคือส้มมากๆ คือกลิ่นมัน fresh จริงๆ แล้วก็ยังมีเสน่ห์ของความเป็นกลิ่นกลิ่นคาวของอายทะเลอะไรแบบนี้ คือกลิ่นไอของทะเลเนี่ยคือยังมีอยู่สำหรับเจ้า aqva amara ยังมียังมีให้ได้กลิ่นได้สัมผัสอยู่ถึงความมีเสน่ห์ตามแบบฉบับของ อ่า ตระกูล Aqua ของเขานะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือมีกลิ่นส้มที่แบบให้ความสดชื่นมากๆจริงๆสำหรับตัวนี้ ผมเชื่อว่ามันคืออีกหนึ่งไอเทมที่หลายๆคนแบบว่า love มากๆ อย่างผมนี่คือแบบก็คือชอบมากๆเลยเหมือนกันเนาะ เป็นกลิ่นที่ใช้ได้ตลอดครับ ใช้ได้ทั้งวี่ทั้งวัน <laughs> ใช้ได้ทุกวันด้วย คือเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ ไม่ค่อยคุ้นเคยกับกลิ่นคาวๆของตระกูล Aqua ของ Bulgari เนี่ยก็อาจจะแบบไม่ชอบก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ ก็เอาเป็นว่าเลือกเอาตามความชอบเนาะ ลองไปสัมผัสกับกลิ่นของเขาดู อ่ะทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับ เป็นพระเอกของรายการเนาะ ในรายการของรีวิวของตัวนี้ของเปเป้ละลายพันเลยก็ว่าได้ เป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่หล่อเข้ม สุขุม มีมาด แล้วก็ดูแบบผู้ดีมากๆเลยสำหรับ Dolce and Gabbana The One Eau de Parfum ตัวนี้ครับ คือจะบอกว่าจริงๆเขาออกวางขายตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วนะ มาต่อยอดความสำเร็จของตัว Eau de Toilette ที่มีวางมาตั้งแต่ปี สองพันแปด เนาะ Eau de Parfum เนี่ยออกมาปี สองพันสิบห้า บ้านเราเนี่ยเคยนำเข้ามาโดยบริษัทรักเอเชียและ จะเรียกว่ามันประสบความสำเร็จหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าด้วยณขณะนั้นเนี่ยคืออาจจะยังหารีวิวชมได้ยาก ก็เลยคนอาจจะเข้าถึง Dolce and Gabbana ได้น้อยหน่อย ด้วย ด้วยแบรนด์ของเขาเองแล้วเนี่ย คนทั่วๆไปมักจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ Dolce and Gabbana นอกจากคนที่ใช้น้ำหอมและเล่นน้ำหอมเนี่ยจะรู้จัก แต่ถ้าเกิดคนทั่วๆไปแบบตาสีตาสาแบบว่าอยากใช้น้ำหอมเนี่ย ถ้าเกิดจะแบบอยากได้ Dolce and Gabbana เนี่ยคือยาก คืออาจจะนึกไม่ถึงสำหรับแบรนด์แบรนด์นี้เนาะ แต่จริงๆแล้ว Dolce and Gabbana เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมอีกแบรนด์นึงที่แบบดีงามมากๆเนาะ และก็เจ้า Eau de Parfum ตัวเนี้ย คือในช่วงที่ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระแสค่อนข้างดีมาก ตอนนี้ก็ยังดีมากๆ มีแต่คนอยากจะเป็นเจ้าของเพราะกลิ่นของมันเนี่ยมีเสน่ห์ครับ กลิ่นหล่อเข้มแต่แบบมีความสุขุม เป็นกลิ่นที่ละมุนละมุน ผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมสาย dark ที่เวลาใช้เนี่ย เวลาเราโดน เวลาที่มันโดนเหงื่อ เวลาเราไปตากแดด หรือว่าเราไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่เหงื่อเราออกนะครับ คือกลิ่นมันยิ่งมีความแบบหอมละมุนนะครับ มัน มันให้ความรู้สึกแบบ มันไม่ได้รู้สึกแบบกลิ่นแบบตุ่นๆ แบบน้ำหอมบางตัวที่แบบพอโดนเหงื่อเข้าไปแล้วแบบโหไม่รอด ไม่รอดอะไรเงี้ยครับ แต่ Dolce and Gabbana The One Eau de Parfum เนี่ยใช้ได้เลย แล้วก็โอเคมากๆ บางคนอาจจะแบบใช้แล้วไม่ติดทนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่ามันเป็นกลิ่นที่ติดผิว แล้วก็มันชวนคลุกวงใน และมันโคตรมีเสน่ห์เลยจริงๆ คือแบบสำหรับผมเนี่ยคือผมยกให้มันเป็นน้ำหอมสาย dark ที่แบบที่ผมรักมากที่สุดในเวลานี้เลยเนาะ แล้วก็แบบมันเป็น มันเป็นน้ำหอมที่แบบเฮ้ยมัน มันดีอ่ะ แล้วก็แบบมันหล่ออ่ะ <laughs> มันคือชาดำเย็นที่หล่อมากๆ คือกลิ่นหวาน และมีกลิ่นขม และมีกลิ่นที่แบบละมุนละมุน มันแบบ มันคู่ควรที่จะมีเก็บไว้แล้วก็ นะ น่าสะสมจริงๆ ถ้าเกิดใครที่อยากที่จะมีน้ำหอมสไตล์แบบหล่อๆ สุขุมสุขุมเนี่ยผมแนะนำเลยสำหรับ Dolce and Gabbana The One Eau de Parfum ตอนนี้เนี่ยคือบริษัท Shiseido เนี่ยซึ่งได้ทำหน้าที่ในการนำเข้าแบรนด์ของ Dolce and Gabbana เนี่ย ก็ได้มีการนำเข้า The One Eau de Parfum เข้ามาแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองครับ เมื่ออาจจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วนี่เองมั้ง ก็มีการวางขายบนห้างสรรพสินค้าแล้ว ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ขอโทษ สี่พันเจ็ดร้อย ไหม น่าจะใช่ ห้าสิบ มิลลิลิตร อยู่ สามพันสี่ร้อย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อยู่ที่สาม อ่า สี่พันเจ็ดร้อย บาท อาจจะดูแพงหน่อยนะ แต่จริงๆแล้วมันคุ้มราคามากๆ หรือถ้าเกิดดูตามเพจเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูครับ คือตามเพจเนี่ยก็อาจจะมีของมาปล่อยบ้างนะครับ ก็ราคาน่าจะวิ่งอยู่แถวประมาณสักช่วง สองพัน กว่าๆเนาะ ลองหาดูได้ก็ถ้าตาดีได้ก็ตาร้ายเสีย <laughs> นะ ลอง หาเพจที่น่าเชื่อถือครับ แล้วลองไปสั่งซื้อดูครับ ก็จะได้ราคาที่ย่อมเยาวกว่าตามเคาน์เตอร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้อุดหนุนเคาน์เตอร์เนาะ คือแบบ จะได้แบบ เออ แบบว่า เขาเรียกครับ มีสีสันหน่อยในวงการน้ำหอม คือก็อยากให้เคาน์เตอร์คือได้ขายได้บ้างเนาะ สงสารพี่ๆ บี เอ <laughs> นะ อ่ะ วันนี้ก็เนี่ยครับ ผ่านพ้นไปสำหรับน้ำหอมทั้ง เจ็ด ตัวของเปเป้ละลายพันธุ์ที่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันอยู่ในกระแส ติดอยู่ในกระแสสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งแบบเป็นน้ำหอมที่ใครๆก็พูดถึง แล้วก็ อ่า มีคนผมเชื่อว่าจำนวนที่มากพอสมควรครับที่ พูดถึงเขาแล้วก็อยากที่จะเป็นเจ้าของ อยากที่จะลองกลิ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือก็มีคนถามไถ่เข้ามานู่นนี่นั่นต่างๆนานา มันจัดว่าเป็น เจ็ด ไอเทมที่มีเขาเรียกครับ มีกระแสที่ดีค่อนข้างมากสำหรับในปีนี้เลยเนาะ แล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะยิงยาวไปจนจบปีนี้ของปี สองพันสิบเจ็ด เผลอๆดีไม่ดีอาจจะต่อเนื่องไปถึงปี สองพันสิบแปด เลยก็ว่าได้ ลองดูแล้วกันว่ามีตัวไหนที่จะยิง ยิงชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยต่อเนื่องออกไปได้เรื่อยๆเนาะ เออ ก็เนี่ยครับ วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับรีวิวน้ำหอมที่เป็นกระแสสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด ของเปเป้ละลายพันธุ์ ฝากไว้สำหรับรีวิวตัวนี้ ถ้าเกิดชอบก็ อ่า ขอ ให้ช่วยกดไลค์ให้นิดนึง แล้วก็กด Subscribe ติดตามผลงานกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเปเป้ละลายพันธุ์ แล้วก็ ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามกันอยู่แล้ว แล้วก็ อ่า ไม่รู้จะพูดอะไรที่มันจะมากไปกว่าคำมากไปกว่าคำว่าขอบคุณเนาะ ตอนนี้พูดเยอะไปแล้วก็จะเหนื่อยหน่อย <laughs> นะ ก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับรีวิวตัวนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย